สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการชำนกใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อนกหรือการต่อนกนะครับก็จะมาบอกแนวทางในการเลือกนะครับในการ ดูนกนะครับ เอามีพี่ๆFC นะครับถามผมว่าซื้อนกมานะครับ แล้วทำยังไงชำยังไงให้มันร้องนะครับ วิธีการชำให้นกร้องของผมนะครับผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกใหม่ก็ได้ นะครับ การที่เราจะชำให้นกร้องนะครับผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับสำหรับนกใหม่นะภายใน7วันเนี่ยนะครับอันดับแรกเราได้มาแล้วนะครับได้นกต่อนกมาแล้วเนี่ย ก็ล้างทำความสะอาดกรงให้สะอาดทำความสะอาดกรงนะครับ ให้สะอาดนะครับแล้วก็ ใส่น้ำใหม่นะครับกล้วยนะครับก็รอให้มันกินกล้วยก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะไปนับนะครับเป็นวันแรกในการชำ นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันแขวนมันไว้อยู่ตัวเดียวนะครับแยกจากนกที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับเป็นนกเก่าเนี่ย นะครับแต่บางตัวที่เราได้มานะครับมันก็อาจจะเอามารวมมันปุ๊บมันก็อาจจะร้องเลยนะครับอันนั้นมันอยู่ ปัจจัยก็คืออยู่ในการเลือกของเรา นะครับส่วนคนที่ซื้อมานะครับแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ที่จะเอามาชำแล้วร้องนะครับแต่วิธีนี้ของผมเนี่ย มันขึ้นอยู่หลายปัจจัยเหมือนกันนะครับในการชำให้นกร้องและวิธีนี้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะมันอยู่ที่นกมากกว่า นะครับส่วนใหญ่แล้วผมจะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนกล้วยทุกวันนะครับทำความสะอาดกรงทุกวันแล้วก็ทิ้งมันไว้7วัน นะครับแยกมันไว้อยู่ตัวเดียวนะครับแค่นั้นเอง ก็ผมอยากจะบอกว่า นกที่ผม ต่อมาแล้วมันร้องเนี่ย นกพวกที่ชำในกรงแล้วร้องเนี่ยมันไม่ใช่เป็น วิธีที่ทำให้นกร้องทุกตัวนะครับ เพราะว่าก่อนที่นกมันจะร้องในกรงได้เนี่ยผมก็บอกไปแล้วนะครับผมอ่ะ เป็นคนต่อนกนะครับและผมเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่า ในป่าเนี่ยมันเสียงร้องแบบไหนชอบแบบไหนนะครับแล้วลักษณะของมันเนี่ย ผมบอกไปแล้วว่าผมชอบแบบไหน นะครับมันจึงมีโอกาสที่ นกเนี่ย ร้องในกรงเยอะ เยอะกว่า ตัวที่ไม่ร้องนะครับแล้วส่วนที่พี่ๆ ถามมันมานะครับ อันนั้นมันเป็นนกที่พี่ซื้อมานะครับ ส่วนการซื้อนกมาเนี่ย ผมเคยไม่แน่ใจว่าผมเคยพูดหรือเปล่านะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อนกมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราชอบมันจริงๆนะครับผมแนะนำให้ซื้อนกที่ร้องดีกว่านะครับ ถ้าลำพังคุณซื้อนกใหม่นะครับต่อให้คุณซื้อมา10ตัวเนี่ยนะครับ โอกาสที่มันจะร้องเนี่ยมันก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ เพราะเราไม่ได้เลือกมาเองนะครับแล้วยิ่งเรามีนกนะครับซื้อนกมา1ตัวเนี่ยแล้วนก เรามาเลี้ยงแค่ตัวเดียวนะครับ โอกาสที่มันจะเปิดดอกเนี่ย มันก็ยิ่งมีน้อยไปอีกนะครับ อาจจะไม่มีเลยนะครับไม่มีด้วยซ้ำ ถ้านกมันยังไม่เคยร้องนะครับในกรง นะ แต่ถ้าเรามีนกที่บ้านแล้วนะครับโอกาสมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ก็ใช่ว่ามันจะร้องนะครับวิธีของผมเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมันอยู่ที่นกมากกว่านะ เพราะว่านกที่ผมต่อมานะครับหนึ่งเลย ผมไปฟังเสียงมันแล้วนะครับในป่านะครับ ผมเลือกต่อเฉพาะตัวที่เสียงดังนะครับ ตัวที่ร้องนำนะครับแล้วก็ พอต่อมาได้นะครับ ผมก็จะมาดูทรงนะ ส่วนทรงที่ผมเลือกเนี่ยผมก็บอกพี่ไปแล้วนะครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ดูง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะผมให้เลือกตัวที่หางสั้นไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่ามันจะเป็นนกที่ เราไม่ได้ยินเสียงจากในป่านะครับหรือว่าได้ยินนะครับหรือว่าซื้อมาเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าผมจะแนะนำคนที่ซื้อมาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยาก ให้นกมันร้องจริงๆแนะนำนะครับ ให้ซื้อนกที่ร้องในกรงแล้วนะครับ กล้าเปิดดอกแล้วนะครับ ส่วนคนที่มีงบน้อยนะครับชอบแต่มีงบน้อยไม่อยากจะ เสียเงินนะครับกับการซื้อนกที่ราคาที่มันสูงนะครับ ผมให้เลือกตัวที่หางสั้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนต่อมันนะครับเราเป็นคนที่ไปซื้อนะครับแล้วก็ฟังจากคนที่เขาขายเนี่ยว่านกตัวนี้ร้องในป่าดีแต่คุณก็ไม่ใช่เห็นนะครับว่ามันร้องดีจริงๆหรือเปล่า นะครับ แล้วบางตัวเนี่ยผมจะแนะนำเหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าเหมือนสมมุติผมเป็นคนขายนะครับนกตัวนี้มันเปิดดอกนะครับมันร้องแล้วผมไปถ่ายคลิปตอนที่มันร้องพอดีนะครับ แต่คุณหารู้ไหมว่าการที่มันร้องเนี่ยบางครั้งมันร้องตามตัวอื่นนะครับก็เหมือนที่ผมบอกตัวนี้นะครับมันไม่ได้พิเศษอะไรนะ มันร้องก็จริงแต่มันร้องตาม เจ้านากานะครับเนี่ยมันร้องตามเจ้าตัวเนี้ยนะครับ พอเวลามันไม่ได้ยินเสียงเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็จะไม่ร้องนะ แต่ถามว่ามันจะร้องไหมมันก็มีโอกาสแต่มันก็ อาจจะต้องไม่มีตัวนี้นะครับ แต่ต้องเลี้ยงนานหน่อยนะครับกว่ามันจะร้อง นกที่ร้องตามเนี่ยผมบอกแล้วว่า ผมเอามาทำเป็นนกต่อนะครับมันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาเราไปต่อในป่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงนกนะครับ มันก็จะไม่ร้องนะเพราะมันร้องตามตัวอื่นนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ ผมคัดนกมานะครับแล้วร้องมีโอกาสร้องในกรงเยอะก็เพราะว่า ผมไปเลือกมาแล้วนะครับเลือกก่อนที่จะต่อมาแล้วนะครับแล้วก็มาเลือกอีกทีนึงตอนที่ได้แล้วนะครับเลือกตัวหางสั้น นะครับ ส่วนคนที่ไปซื้อมาเนี่ย นะครับ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าจะคุณอยากจะเลี้ยงนกนะครับ ถ้าชอบมันจริงๆนะครับ ซื้อนกที่มันเปิดดอกแล้วดีกว่านะครับที่มันร้องออกมาเป็นเพลงแล้วดีกว่าอันนั้นน่ะ สิ่งที่ชอบมันก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับมันมีราคาที่ต้องจ่าย นะ แต่ถ้าเราคิดว่า เราแค่เลี้ยงนะครับเพื่อตามกระแสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราซื้อนกมาชำเนี่ย ซื้อนกมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าเอามาเลี้ยงแค่ตัวเดียวนะครับนกใหม่เนี่ย ถ้าหามาแล้วก็หามาสัก 2-3 ตัวนะครับเผื่อมันจะเปิดดอกนะครับ แล้วผมแนะนำให้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะเลือกเนี่ยสำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะครับให้ดูที่หางไว้อย่างเดียวนะครับหางสั้นไว้ก่อนนะครับมันจะร้องไม่ร้องเนี่ย สำหรับผมแล้วนะครับผมต่อนกมาเยอะนะ แล้วการคัดนกของผมเนี่ยกว่าจะบอกพี่ๆได้นะครับรูปลักษณะแต่ละอย่างนะครับแล้วก็วิธีการชำวิธีการเลือกเนี่ย ผมต่อปล่อยมาเยอะมากนะครับเยอะมาก ในคลิปเนี่ย มันอาจจะแค่ 200-300 กว่าคลิป นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้นอกคลิปที่ผมไม่ได้คลิปเนี่ย ผมก็ปล่อยไปเยอะนะครับผมต่อเล่นบางทีนะครับ คือเราไปเช็คนกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วกว่าจะได้ กว่าจะบอกพี่ๆได้ว่าตัวไหนมันมีโอกาสร้องตัวไหนไม่มีโอกาสร้องเนี่ย มันก็ต้องดูหลายๆตัวนะครับมันไม่ได้เอามาเน้นแค่ตัวเดียวนะครับ การที่เราเน้นแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะบอกคนอื่นไม่ได้นะครับรูปลักษณะภายนอกของมันนะครับ เพราะว่านกเนี่ย ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างนะครับมันเหมือนกันหมดนะ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเสียงของมัน นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับนกที่ เอามาชำแล้วมัน มีโอกาสร้องในกรงนะครับคุณดู2ตัวนี้นะ มันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ผมจะบอกลักษณะภายนอกของมันนะครับ ดูมันเหมือนกันหมดนะครับ หนึ่งเลยหางสั้นนะครับ สองเลยบัวใหญ่นะครับ สามเลยหัวกลมนะครับ ปากใหญ่และก็สั้น นะครับก่อนหน้านี้ผมเลือกแบบนั้นนะครับเลือกที่แบบรายละเอียดที่สุด นะครับ แต่ดูแล้วนะครับ ตัวนี้มันเหมือนแค่นะครับสองตัวนี้แค่หางสั้นอย่างเดียว นะครับหัวก็กลมจริงแต่ตัวนี้ปากใหญ่กว่า นะครับปากใหญ่กว่าเสียงโตกว่า ตัวนี้จะปากจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือไม่เข้าตาเลยนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่าตัวนี้เป็นนกที่เพื่อนต่อมาให้นะครับมันบอกว่าร้องดีนะครับ แต่โชคดีที่มันมาร้องในมันมาร้องที่บ้านนะครับมันมาร้องในกรงแต่มันก็ไม่ได้ร้องเยอะนะครับ ส่วนที่มันร้องเนี่ยมันก็ร้องตามเจ้าตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าผมเอามาแล้วนะครับมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับต่อให้มันร้องที่บ้านก็แล้วแต่เพราะว่าผมไม่ได้เน้นเอามาฟังเสียง นะครับผมเน้นเอามาทำเป็นนกต่อนะครับแล้วนกต่อมันก็ต้องเป็นผู้นำนะครับ มันต้องร้องในป่า ต่อให้ไม่มี ต่อให้ไม่ได้ยินเสียงนกมันก็ต้องร้อง นะครับแต่ถ้าเอาตัวนี้ไปต่อเนี่ย ผมพาไปเทสแล้วนะครับ คือถ้ามันไม่ได้ยินเสียงนกมันก็จะไม่ร้องนะ ก็คือจบเลยนะครับวันนั้นนะ ก็ลักษณะของมันนะครับตัวนี้ก็หางไม่ได้สั้นนะครับแถมหัวยาวนะครับหัวมันเรียวนะ ตัวมันเรียวนะครับ แตกต่างจากพวกนี้นะครับตัวป้อมนะหัวกลมนะครับบัวใหญ่แล้วก็หางสั้น นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับตัวที่ร้องของผมเจ้าเยลโล่ เดี๋ยวผมเจลโล่มาเทียบ เนี่ยกว่าจะได้นะครับกว่าผมจะคัดนกได้นะครับ แล้วได้รู้ว่าลักษณะแบบไหนที่มันมีโอกาสร้องที่สุดเนี่ย ผมก็เลี้ยงมาหลายตัวนะครับต่อปล่อยมาหลายตัว เห็นไหม เหมือนกันนะครับมันจะคล้ายๆกันเลย นะครับตัวที่กล้าร้องในกรงนะครับ คือมันร้องออกมาโดยที่ไม่ตามตัวอื่นประมาณนั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับโอกาสที่มันจะร้องนะครับที่เราซื้อนกใหม่มานะครับตัวเดียวหรือว่า2ตัวเนี่ยโอกาสที่มันจะร้องมันก็มีน้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะเรียกมากกว่านะครับแล้วนกเนี่ยมันจะมีอยู่ สองประเภท สามประเภทเลยนะครับประเภทแรกก็คือนกที่ ลักษณะแบบนี้ก็จริงนะครับแต่มันไม่ร้องเลย นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรียกอย่างเดียวนะครับเปิดเพลงมา อาจจะมีเพลงนะครับแต่อาจจะเป็นเพลง เพลงเดียวเพลงละวันประมาณนั้น นะครับ ร้องแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็เรียกหมดนะครับประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นประเภทพวกที่ร้องอย่างเดียวนะครับ เรียกน้อยมากนะครับ ก็คือไม่ค่อยจะเรียกเลย ร้องเปิดดอกอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ นะครับส่วนเวลาพาไปต่ออะไรแบบนี้มันจะเรียกจะร้องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้สนใจแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ย ตัวไหนที่ร้องมากกว่าเรียกผมก็ บอกได้นะครับเพราะว่าเราคัดมาเองนะครับ ส่วนเนี่ยตัวนี้ที่ไม่คัดมานะครับนี่ คือมันไม่ได้เข้าตาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับต่อให้มันร้องก็จริงนะครับพี่ๆก็ได้ฟังเสียงไปแล้ว นะครับเพราะว่าลักษณะที่ผมบอก ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ซื้อมานะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับถ้า พี่ๆไม่ได้ไปต่อนกด้วยตัวเองนะครับ วิธีการชำของผมมันใช้ได้ก็จริง แต่มันไม่ได้ใช้กับนกทุกตัวนะครับ แล้วผมใช้วิธีนี้เนี่ย นกใหม่ชำ7วันเนี่ย ที่ผมบอกพี่ๆได้นะ ผมบอกไปแล้วว่าผมมีโอกาสที่จะไปต่อนกมา มันมีนกเยอะนะครับ แล้วไปต่อนกเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่การซื้อมาเนี่ยเราเลือกไม่ได้แล้วนะครับ การที่จะปล่อยมันไป ภายใน7วันเนี่ยมันก็เสียดายนะครับ เงิน 200-300 ก็จริง นะครับ แต่แลกกับการปล่อยมันก็กระไรอยู่นะครับ พอเวลาเราจะซื้อตัวต่อไปมันก็เริ่มจะคิดหนักแล้ว นะครับ ต่อให้มันมีมูลค่าแค่ 200-300 นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อนกที่ร้องเลยดีกว่านะครับ หรือว่านกที่ เริ่มจะเปิดดอกนะครับ เปิดออกมาเป็นเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวมีคลิปมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ คนที่หาต่อไม่ได้นะครับ ซื้อนกที่เป็นนกใหม่แบบนี้ นะครับ ต่อให้เขาบอกว่ามันในป่ามันร้องดีก็จริงนะครับ ในป่าก็คือในป่านะครับ ในป่าก็คือถิ่นมันนะครับ มันเวลามันมาอยู่ในกรงเนี่ยบางทีนะครับ ผมได้ตัวประมาณนี้มานะครับ ตัวที่ผมเข้าตาตัวที่มันร้อง ในป่าก็จริง พอกลับมาบ้านเนี่ย บางตัวก็ไม่ร้องเลยนะครับ บางตัวก็เรียกซะเยอะนะครับ บางตัวก็อาจจะไม่ได้ร้องเหมือนในป่านะครับ มันก็ต้องปล่อยไปนะ เพราะว่าเราไม่ชอบ นะครับ ส่วนตัวไหนที่เราไม่ได้เลือกมาเหมือนประมาณนี้นะครับ ลักษณะอะไรก็ไม่ได้ แต่ต่อให้มันร้องก็จริง มันก็ต้องปล่อยอยู่ดีนะ เพราะว่า เราไม่ชอบนะครับ ส่วนคนที่ซื้อมามัน ก็ปล่อยไม่ได้นะครับ ยิ่งเรา เลี้ยงเป็นครั้งแรกนะครับ ซื้อมาตัวแรกเนี่ย แล้วมีนกแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วดันซื้อนกใหม่มาอีก นะครับ โอกาสที่เราจะเอามาชำนะครับ คือแทบจะไม่มี นะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าคุณได้มาแล้วมันร้องนะครับ เวลามันมาอยู่ตัวเดียวมันร้องมันอะไร มันก็ฟลุกนะครับ ฟลุกก็แล้วกันนะครับ เพราะว่านกพวกนี้นะครับ ผมต่อมาเยอะ เอาง่ายๆ10ตัวเนี่ย ถ้าผมไม่ได้เลือกมาอาจจะร้องแค่5นะครับ ถ้าผมไม่ได้ไปคัดมา ไม่ได้ดูลักษณะของมัน อาจจะมีโอกาสร้องน้อยกว่า นะครับ กว่า ร้องประมาณ10ตัวก็ร้องประมาณ4นะครับ หรือ5นะครับ แต่ถ้าผมคัดมาแล้วเหมือนพวกนี้นะครับ โอกาสที่ ในการร้องอาจจะมี8หรือ9นะครับ อันนี้ ในกรณีที่คนที่ไปต่อนกนะครับ คนที่ไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ในกรณีคนที่ซื้อนะครับ แนะนำครั้งสุดท้ายเลยก็คือหานกที่ร้องดีกว่า นะครับ นกที่เปิดดอกในกรงแล้วดีกว่า นะครับ มันอาจจะลงทุนนิดหน่อย แต่สิ่งที่เราชอบนะครับ มันก็ไม่มีคำว่าแพงนะ แต่ถ้าแสดงว่าคุณคิดแล้วคิดอีก ฟังเสียงแล้วคุณชอบ แต่คุณคิดแล้วคิดอีกว่ามันแพงเนี่ย อันนั้นแสดงว่าคุณไม่ชอบนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณชอบเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าแพงนะครับ มันมีราคาที่ต้องเสียอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เราจะซื้อขายเนี่ย มันก็ต้องคำนึงถึง ต่อให้เราชอบแค่ไหนก็อย่าหน้ามืดตามัวนะครับก็ต้องดูให้ดีๆนะเพราะว่าการโกงอะไรในราคาที่มันสูงมันก็มีการโกงกันบ้างนะครับ ทุกอย่างนะครับ ของแบบนี้เนี่ยนะครับ ผม มีกลุ่มเฟซเรื่องนกเนี่ยผมก็เจอมาเยอะนะครับปัญหาแต่ละปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ ถามว่ามันน่าเสียดายนะครับต่อการที่เราจะเลี้ยงนกหนึ่งตัวนะครับยิ่งมือใหม่ที่จะมาเลี้ยงนกแบบนี้แล้วหนึ่งเลยโดนหลอก สองเลยนกไม่ร้องอีกนะครับหาวิธี ต่างๆแล้วก็ยังไม่ได้นะครับก็ขอแนะนำแค่เท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะหาเลี้ยงนกหรือว่า คนที่ไม่มีแนวทางในการดูว่าจะเลือกแบบไหนนะครับอันนี้ผมแนะนำคนที่ซื้อนะซื้อนกที่ร้องมาแล้วดีกว่านะครับแต่ถ้างบน้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าถ้าเลือกได้นะครับเลือกตัวที่หางสั้นไว้ก่อนนะ ตัวหางสั้นแน่นอนที่สุดนะครับในบรรดา นกลักษณะต่างๆนะครับโอกาสที่ มันจะร้องนะครับ มีสูงนะครับมีสูงมากกว่านกโนเนมนะครับเพราะว่าในป่าเนี่ยคนที่เขาต่อมาแบ่งขายเราเนี่ย เขาบอกได้นะครับแต่เราก็ไม่ได้เห็นว่ามันร้องจริงหรือเปล่าในป่านะครับ มันอาจจะร้องในป่าแต่มันก็ไม่มาร้องในกรงเหมือนกันนะครับบางตัวอาจจะไม่ได้ร้องในป่าแต่มาร้องในกรงประมาณนี้ นะครับเนี่ยนกพวกที่ผมคัดมานะครับ แต่ละตัวก็คนละถิ่นกันนะครับแต่มันดันร้องนะครับมันดันร้องมันส่งเสียงแยกกันส่วนไอ้ตัวที่ถิ่นเดียวกันเนี่ยเหมือนเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้ผมเพิ่ง รู้เพราะว่าเสียงเพลงของมันนะมันเหมือนกันและอีกอย่างนึงไอ้ตัวนี้มันร้องตามด้วย นะครับแล้วมันก็เหมือนกันมันก็เลยรู้มันน่าจะเป็นถิ่นเดียวกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกเราก็ต้องเลือกตัวแบบนี้อยู่แล้ว นะครับตัวแบบนี้ก็ ปล่อยไป นะครับถ้าสำหรับคนที่ต่อได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ มือใหม่และก็ ซื้อนกมาเลี้ยงนะครับไม่ได้มาต่อด้วยตัวเองนะครับไม่ได้เลือกด้วยตัวเอง นะครับ ไอ้วิธีของผมเนี่ยไอ้ชำนกใหม่7วันเนี่ยนะครับ7วันปล่อยเนี่ย อันนี้ผม หานกด้วยตัวเองนะครับต่อนกมาได้นะครับแล้วก็มีนกให้เลือกเยอะ นะครับ แล้วนกที่ผมเลือกมันก็ไม่ได้แค่เอามาร้องแค่ที่บ้านนะครับ พอร้องจากที่บ้านเสร็จผมก็ต้องพาไปปั้นเป็นนกต่อ อันนี้มันยุ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ บอกได้แค่ว่า เรามาเลี้ยงนะครับก็ล้างกรงอะไรให้สะอาดนะครับนกใหม่เนี่ย เปลี่ยนน้ำนะครับใส่กล้วยเปลี่ยนกล้วยทุกวันนะครับเปลี่ยนน้ำทุกวัน นะครับแล้วก็แขวนมันไว้ตัวเดียวนะครับ แยกมันจากนกไอ้ใหม่นกเก่าของเรานะครับ แต่ถ้าเรามีแค่นกตัวเดียวเราก็แขวนไว้แบบนั้นแหละนะครับ ก็รอเวลามันร้องนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับสำหรับนกใหม่ไม่ได้ไปเคียงตัวเมียหรือว่าอะไรนะครับ มันอยู่ที่นกทั้งหมด นะครับ เราแค่ 20% แค่นั้น เราแค่ให้อาหารแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ทำความสะอาดกรงนะครับไอ้80เนี่ยมันมาจากการที่เราคัดมานะครับ มาจากการที่ผมคัดมา แล้วก็มันอยู่ที่ จิตใจของนกด้วยนะครับ เพราะว่าการที่ผมไปต่อนะครับ ผมต่อนกตัวที่เสียงดังที่สุด ตัวที่ตื่นเช้ามาผมไม่นั่งฟังเสียงนะครับ กว่าจะได้ทำคลิปเนี่ยไปนั่งฟังเสียงตัวไหนเปิดดอก ตัวไหนร้องตามนะครับ ตัวไหนเสียงโตนะครับ ผมไปเลือกต่อตัวนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยกว่าจะได้คัดมาเนี่ย ก็มีจำนวนที่เยอะเหมือนกันในการปล่อยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแนวทางเหล่านี้เนี่ยผมสามารถบอกได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ใช้กับทุกตัวนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ